สวัสดีค่ะ ค่ะช่องสายทิพย์ทีมงานเงือกน้อยนะ วันนี้พาเดินเลาะกลางคืนที่อนุสาวรีย์นะคะ พาเดินดูนะคะ บรรยากาศในกลางคืนที่อนุสาวรีย์เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ดูการ นะคะ มีของขายเยอะแยะเลยนะคะ นานๆได้มาที ไม่ค่อยได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ค่ะ โอ้โหเสื้อผ้า วัยรุ่นวัยรุ่นเยอะเลยอ่ะ นั่นนะคะ เอ้ยอันนี้ซอยร้อยล้านแสดงว่ามีร้านอย่างนี้เยอะเป็นร้อยร้อยร้าน เยอะ ซอยร้อยล้านนะคะ ว้าว อันนี้คืออนุสาวรีย์นะคะ ข้างๆอนุสาวรีย์ของเยอะเลย นะคะ นะคะ หน้าห้างซันเซ็นเตอร์วันนะคะตรงนี้ ด้านหน้าห้างก็จะเป็นแบบ อนุสาวรีย์นะคะในกลางคืน แสงสีจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเดินดูกันเดินไวๆกลัวรถ มันเยอะด้วยคนก็เยอะอยู่ นี่นะคะ อันนี้นะคะอนุสาวรีย์ยามกลางคืนจะเป็นแบบนี้ นะคะ ร้านเริ่มทยอยปิดกันแล้วมันตอนนี้มันก็ดึกแล้ว นะคะ เอา เราไปเดินดูกัน นี่นะคะที่ขายเสื้อผ้าแถวนี้ก็เยอะเสื้อผ้าแฟชั่นวัยรุ่นนะคะ เยอะแยะเลย และส่วนฝั่งขวามือ เป็นอนุสาวรีย์ตรงนี้นะคะเป็น วงเวียนเลยนะคะตรงนี้ จะใกล้ๆกับโรงพยาบาลนะคะ นะคะที่ แหล่งช็อปของวัยรุ่น เยอะแยะ นะคะแหล่งกินแหล่งช็อป อย่างเงี้ยเนาะ อนุสาวรีย์ยามค่ำคืน นะคะ สวยตั้งตระหง่านอยู่นะคะ นะคะ สวยมาก